เตะน้ำ
อืม
สวัสดีค่ะ ไปเตะ ไปว่าให้เตะ
ไอ้บอดไอ้บอดพูดเลยหน่อย
ไปหย่ามัน เดี๋ยวแม่จัดการให้ ไป สวัสดีค่ะ ไปเข้าวางเลยคือว่าบ่ให้เตะ
มันไม่
ไปเตะแล่นเข้าไปโลด ไปเตะ เขาให้เตะอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
เข้าไปเตะ
ไปหยังก็สิไปเตะเลยนะ อ้วนให้น้องเตะน้ำเนี่ย อ้วน ไปเล่นเข้าไปโลดนั่น ไปเขาให้เตะอยู่เออ <laughs> เจอคือตลกอยู่เย้าเย้า มาออกกำลังกายตอนเย็นค่ะ มาเตะบอล <laughs> สวัสดีค่ะ มาเฝ้าแฟนเตะบอลแฟนไม่ดีเสือสีชมพูนะ สวัสดีจ้าเมลี่คนสวยสวัสดีค่ะ ไปเตะค่อยเตะอยู่ บอกอ้วนมึงไถ่น้องเตะน้ำ เจ้าของแห่งแรงสามเก้าเมื่อยว่าสันนั่น เออให้น้องเตะน้ำ ใกล้มือแล้วจ้าไม่รีเลยตัวใดนอผู้หญิงมีหนวด บ่ได้อันนี้พี่น้องหนาสดตั้งแต่วงเว้นแล้ว แวะมาเล่นผู้บ่าวซ้ำหน่อยบ่แม่นอ่าอยู่หลังบ้านนี่เลยพี่น้องค่ะพอดีพากันขี่รถลงมาข้างล่างก็เห็นนิดหน่อยเตะฟุตบอลก็เลยนี่เขาเจ้าเฮ็ดอัน ขุดขี้ดินอยู่ข้างหลังก็เลยเล่นเห็นนิดหน่อยเตะฟุตบอลก็เลยอยากมาออกกำลังกาย มาเฝ้าแฟน ภาษาเคทีแน่ไม่ลีเพิ่นว่ากบบกทำอะไร มาเฝ้าแฟนเตะบอลจ้า แฟนไม่ลีใส่เสื้อสีชมพูนะ สู้ๆแตงสู้เขา สู้ๆนะ โอ้ย เลิศพอเข่าไปหอยพุด มาดูหนุ่มๆเตะฟุตบอลชอบเวลามีอยู่น้ำเคที เน็ตเจ้าคือสสลวน อันมันบ่ค่อยมีสัญญาณเลยพี่น้องคันลงมาอยู่อันหม่องทุ่งนาอยู่นี่มันบ่ค่อยมีสัญญาณไปเลย ท่านท่านจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เห็นอะไรไหม พี่น้องเห็นรถจกบอ รถจกอยู่แบบไก่ เห็นรถจกบอจ้า เห็นรถจกรถดำไหมน่ะอุ้ย เออเลิศ เบิ่งสภาพจ้ะ หน้าแบบป่วยรถ แม่พี่เอากระไรบอก ได้อะไรไปฝากสาวเคทีกับ เอ่อวันนี้ไม่ได้เข้าไปโรงพยาบาลเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องๆอยู่โรงพยาบาลยังไม่ได้สั่งอะไรวันนี้นะคะแต่ว่าซื้อของไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ พรุ่งนี้น่ะน้องก็เห็นน้องกวินว่าอยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยจั๊บนี่แหละ มื้อน่ะจะเอาก๋วยจั๊บไปส่งน้องวิ่งมาให้กับว่าเนี่ยโอ้ยเบาบาป มาออกกำลังกาย ไม่ได้กินเป็นบ้าเบาพิจีบ พาลูกสาวมาเตะฟุตบอลเบิ่งติละพุ่น ลูกสาวข่อยมาเตะฟุตบอล เออฟ้าวว่าหันน่ะ เห็นอยู่ อย่าปาก อุ้ยแตงสู้เขา เข้าไม่เข้า บอเข้า เอาไปนั่งอย่างอยู่หันมาแม่ คือว่าสิเตะน้ำเขามาไม่ล่วง ฮะ เจ๊สีห่วงเงี้ยอ้วน บรรยากาศหลังบ้านสวนกำลังกำลังมืดพี่รองค่ะมันกำลังจะมืดแล้ว น้องแบงค์สู้ๆนะคะวสัน สวัสดีจ้าคนสวยออกกำลังกายของมิลี่เท่ากับวิ่งไม้แต่ออกกำลังกายคนอื่นเท่ากับสุขภาพแค่อ๋อ <laughs> ว้าวบาปฮะ นี่ลุยกันไรจ้าหน่อยอ่ะ จะเป็นจะเสียงไรน้ำกลนห้อยยังไม่ค่อยเห็นน้องแคมป์กับน้องวินเนอร์เลยจ้า แคมป์อยู่บ้านนะคะ พูนนี่ลุยเพิ่นอยู่เทิงๆพุ่นพี่น้อง แลนเอื้อยไม่รีแลน ท่านสิหายังไม่รีเอ้ยระวังขอหาพระผู้เยาว์เด้อโอ้ยหนูมาออกกำลังกายเห็นเอื้อยอยู่ลานลังไข่เมื่อนั้นงามคักบอกกล้าทักจ้าเมื่อใดจ้า ทักได้นะคะ นี่ลุยไลฟ์สดบ่ พ่อปู่กับแม่ย่าเมื่อไป ยังอยู่จ้าเนี่ยเดี๋ยวรถดำคือพุ่น อาหารตาเนาะจ้า หนูมาออกกำลังกายเด้ มาเฝ้าแฟนเตะบอล น้องแบงค์ <laughs> แบงค์ เห็นไหมน้องน่ารักจะตาย ร้านลังเลจ้าอ๋อ ไปกินข้าววันนั้นใช่ไหมคะ <laughs> ลังเลบ่แม่นละ <laughs> แบงค์สู้เขาค่ะโอ้ยอย่างน้อยก็ไปได้ผัวก็ได้เอ้ยแฟนก็ได้ บักอ้วน จะสิไปตันประตูเขาเห็นยัง กำลังมืดเลยเดี๋ยวนี้ แสงกำลังสลัวสลัว หนูไปขึ้นเมื่อปะ เกี้ย ขึ้นเมื่อปะ สิเมื่อทั้งไหนอะ สิขึ้นเมื่อพ่อแม่แม่กันบ่ แม่ก็น้องขึ้นเมื่อน้ำด้าม เด็กหน่อย เด็กหน่อยเขามาเตะฟุตบอลคู่มือแหละอยู่อยู่หลังบ้านสวนเมนูอย่างนอกมือนี่ไผกินจะห่อนคอให้ขี้แตกโอ้ย เออวันนี้เขากำลังจะไปเออพี่โอ๊ตพี่ยอน่ากำลังจะไปซื้อเจ่าฮอน ผู้ใดมานำไผปะนี่ พ่อแฟนมานำแล้ว ไปหนูไปขึ้นเมื่อป้าพ่อแม่นี่ป้า เกี้ย เด็กๆก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ เด็กๆจะกลับเฮาก็ต้องกลับพร้อมเด็กๆเด้อ พอแล้วเฮามาให้กำลังใจเด็กๆ เตอเตอ มากับไผนั่น มามา ฮะ ไปกับไผ ไปกับอ้วนบอก อ้วนนะน้องไปน้ำอ้วน ไปไปขึ้นกับอ้วนไป พอปูมาเอิ้นกินข้าวแม่ โอ้ย บ้านโบโหไปไป บรรดาแฟนๆกลับแล้วไม่อยู่กับจะต้องกลับนะคะ พ่อคือว่าไปเตะบอลน้ำเขาเป็นบ้า บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องค่ะ เลิศอยู่เด้อยังเหมือนแรงมาเด็กหน่อยก็มาเรียนเตะบอลเตะบอลสนามมันที่บ้านห้องแข่งกีฬาสีล่ะพี่น้องค่ะก็เอาไว้นะคะก็จะเป็นสนามฟุตบอลเอาไว้แล้วก็ สนามมอลเล่สนามตะกร้อก็ยังกลางไว้คือเก่าอยู่ เดี๋ยวสิพาไปขี่ขี่ไปเบิ่งอันเขาเจ้าจกอัน ขี้ดินบรรยากาศดีจ้าดีเลยน้องค่ะแล้วมาแรงอัน อ่าอันนี้กำลังตก อันนั้นตกแล้วมันมันจะเป็นมืด เขาเจ้าปกอันนี้มั้ง เฮ้ยบรรยากาศท้องทุ่งนา ไม่ มันเห็นเท่าไหร่น่ะมันก็ไล่มันไปใส่เบิ่งสิไปด่ามัน เอาผู้ใดเฮ็ดอีหยัง แม่นจ้ากำลังขึ้น แม่แล้วลูกจ้ากุกวาชิมุยแม่เอาโทรศัพท์ให้หนู บ้านนี้ลุยตั้งอันนี้พี่น้องค่ะ ซื้อยัง
อ๋อ
จักบาท เศร้าบาท
หืม ที่แม่ขอ
คือมีเงิน
นะ
ไอ้แม่คือมีเงิน
อืมไป
ไปไปสิพาไปซื้อไป
อืม
แม่ผมมีเงินหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรที่เราก็เรียนไปห้องเดียว
เอายักบาท
ถ้าว่า
จะเงินเหรียญเลยเอาเหรียญเลยอยู่อ่ะ มันจะแบ่งห้าร้อย ก็จะกับแม่พาไปซื้อไปไปซื้อซื้อแล้วมาทอน เงินเหรียญ
แล้วก็ใจให้พูด
ไม่ไว้ใจให้
เนี่ยเตี้ย
แม่เจีย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปหาในกระเป๋าคุณให้ ไอ้คือพ่อถ่าคือว่าไปกับไอ้ของมัน
ไอ้ไปอัน นั่นบอกไปหาหมู
มันบอกสมบอก มาขึ้นรถนี่สั่นข้ามมาให้รับรถนี่ ทางนี้ฝนตกจ้ามันบอกขอจับพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปดูไลฟ์สดของนี่ลุยเลยนะคะออกไปแล้วค่ะเขาไลฟ์สดนี่ลุยเลยเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวเมลี่จะพาลูกสาวไปซื้อขนมก่อนนะคะไปแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ